บริษัท วุฒิศักดิ์คลินิกเวชกรรม จำกัด มหาชน จดทะเบียนก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มแรก หนึ่งล้านบาท ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทจำนวน สาม คน ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ประกอบด้วยนายแพทย์วุฒิศักดิ์ ลิ่มพานิช นายนคร กรหิรัญ และนายพลภัทร จันทร์วิเมือง ที่มองเห็นแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจทางด้านการดูแลรักษาผิวพรรณ จึงได้รวมกันก่อตั้งเป็นบริษัทขึ้นเพื่อประกอบการ สถานพยาบาลประเภทคลินิกเวชกรรมที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน วุฒิศักดิ์คลินิกโดยเริ่มให้บริการสาขาแรกที่ถนนงามวงศ์วาน และได้ให้การขยายสาขาในการบริการโดยเปิดสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทมีสาขาที่ให้บริการในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และต่างจังหวัดจำนวน ห้าสิบเก้า สาขา มีบุคลากรด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากกว่า แปดสิบ คน และมีพนักงานมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน บริษัทจึงได้ปรับปรุงโครงสร้างการดำเนินธุรกิจ และโครงสร้างการถือหุ้นเพื่อสามารถรับรองการขยายสาขา และการขยายการธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทได้เพิ่มทุนจดทะเบียนและทุนชำระแล้วจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท จากเดิม หนึ่งล้านบาท เป็น สี่ร้อย ล้านบาท โดยผู้ถือหุ้นรายเดิม ต่อมาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัทได้เพิ่มทุนชำระแล้วจากเดิม สี่ร้อย ล้านบาท เป็น สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยการเสนอขายหุ้นเพิ่มตนให้แก่ผู้ถือหุ้นรายเดิม บริษัทได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จดทะเบียน จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และมีทุนเรียกชำระแล้วจำนวน สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท วิสัยทัศน์ เพราะความสวยรอไม่ได้ กระบวนการการให้บริการภายในองค์กร มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา และตรวจสอบรักษาผิวพรรณต่างๆ รวมถึงทำการทำพรีเมนต์หัตถกรรมอย่างถูกหลักวิชาการ มีสถานประกอบการที่สะอาด ทันสมัย ถูกหลักสุขาภิบาล จัดห้องปฏิบัติการเฉพาะทางที่แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน การบริหารทรัพยากรมนุษย์ภายในองค์กร การบริหารโดยทีมงานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำเลือกสรรวิธีการบำรุงรักษาผิวพรรณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้ รวมทั้งยังมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ทันสมัย ปลอดภัยและประสิทธิภาพระดับมาตรฐานสากล กลุ่มเป้าหมายหลัก นักศึกษาและวัยรุ่นและวัยทำงาน ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท กลยุทธ์การตลาดเด่น มีพรีเซนเตอร์เกาหลีและไทย โปรโมชั่นหนัก Entity Price Point ต่ำ เน้นการขยายสาขาจำนวนมากโดยเฉพาะตามตลาดสดและเทสโก้โลตัส ฮุนไดเกียออโตโมทีฟกรุ๊ป เป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับหนึ่งของเกาหลี แต่พวกเขาคือผู้ผลิตรถยนต์อันดับห้าของโลก และเป็นหนึ่งในบิ๊กโฟร์ ค่ายผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ของเอเชีย โดยในปี สองพันแปด ฮุนไดเกียมียอดผลิตรถทุกชนิดรวมกันทั้งสิ้น สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คัน พนักงานรวมกันทั่วโลกประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน มีตัวแทนขายกระจายอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ ซึ่งทั้งหมดเริ่มจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อซุงจูยุงก่อตั้งบริษัทฮุนไดเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นขึ้นจุดมุ่งหมายเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งบริษัทก็ประสบผลสำเร็จในการดำเนินกิจการเป็นอย่างดี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มีความคิดขยายกิจการในด้านยานยนต์จึงตั้งบริษัทฮุนไดมอเตอร์ขึ้น แม้จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีในช่วงเวลานั้นที่มองว่าการนำเข้ารถดีกว่าการประกอบรถในประเทศ กลยุทธ์สำคัญของฮุนไดอยู่ที่การศึกษาและการเตรียมการอย่างจริงจังอย่างเป็นเวลานานกว่า สี่ ปี โดยเฉพาะในเรื่องการบริการหลังการขายที่มุ่งปรับบริการดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิดให้เข้ากับลักษณะนิสัยของลูกค้าในแต่ละประเทศ ให้ได้รับการบริการรู้สึกได้ถึงความเป็นคนพิเศษ ในช่วงแรกฮุนไดมอเตอร์ได้รับความร่วมมือจากบริษัทฟอร์ดคัมพานีเป็นอย่างดีทั้งทางด้านการผลิตตัวสินค้า โดยคอร์ติน่าคือรถยนต์คันแรกของฮุนไดที่ปล่อยสู่ตลาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ด้วยอาศัยพื้นฐานจากรถฟอร์ดคอร์ติน่า ส่วนรถยนต์คันแรกที่ถือเป็นรถเกาหลีจริงๆ ถูกพัฒนาขึ้นโดยฝีมือคนเกาหลีได้แก่ฮุนไดโพนี่ ออกโดยสู่ตลาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ฮุนไดสามารถส่งออกเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกาสำเร็จ นำทัพโดยรุ่น เอ็กเซล ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามมียอดขาย หนึ่งแสน คันในระยะเวลาเพียง เจ็ด เดือนแรกของการจำหน่าย รวมถึงการถูกเสนอชื่อเข้าไปเป็นผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีของนิตยสารฟอร์จูนอีกด้วย ด้วยจุดเด่นของความเป็นรถราคาประหยัด ผู้บริโภคสามารถซื้อหาได้ง่าย และมีคุณภาพไม่ด้อยกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฮุนไดเริ่มปรับสภาพลักษณ์ขององค์กรใหม่ ให้มีความเป็นแบรนด์ระดับโลกมากขึ้น รวมไปถึงก้าวลงจากตำแหน่งของผู้ก่อตั้งซุงจูยุง และส่งต่อความเป็นผู้นำให้กับทายาทคือ ซุงมงกู จากการดำเนินงานด้วยความตั้งใจจริงและความพยายามอย่างไม่ลดละ จึงทำให้วันนี้ฮุนไดก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลก ภายในระยะเวลาเพียง สี่สิบ กว่าปีเท่านั้น